ว่าไงเหล่าสหายสุรานะครับบอลผ่านเข้ารอบก็ไปเช็คบิลกันหน่อยนะครับอืม มีการท่องราตรีกันซะแล้วนะครับสหายสุราของอังกฤษนะครับ เช็คบิลคืนเดียวครับเงินรวดๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับไปเที่ยวกันหน่อยนะครับสังสรรค์ยามราตรีวงเล่าเนี่ยเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอกันทีนะครับส่งผลให้สหายสุราทีมชาติอังกฤษครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์ เมดิสัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แล้วก็จูด เบลลิงแฮมนะครับมาเช็คบิลท่องราตรีคืนเดียววอดวายร่วมๆ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ รายงานข่าวจากเมลสปอร์ตครับบอกว่าผลพวงมาจากผ่านเข้ารอบสุดท้ายของยูโรสองพันยี่สิบสี่ของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับแก๊งคนสนิททั้งสามคนจึงชวนกันไปท่องราตรีก่อนแยกย้ายไปรายงานตัวกับต้นสังกัดของตัวเองโดยเลือกไนท์คลับชั้นสูงอย่างเทฟนะครับในย่านเมแฟร์เพื่อสังสรรค์นะครับโอ้โห ราคาสูงเลยนะครับ เครื่องดื่มที่เลือกมาทั้งวินเทจแชมเปญเหล้าวอสก้าและไวน์ high-end นะครับสั่งมาแบบไม่กลัวสิ้นเปลืองครับทั้งชวนพวกพ้องที่สีๆกันเนี่ยเริงราตรีด้วยความหนำใจนะครับคาดว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะครับเที่ยวคืนเดียวของสามกวนนี้นะโอ้โห โดยก่อนที่จะเมาแบบสะบั้นหันแหลกเนี่ยทั้งสามแข้งก็พร้อมด้วยนักแสดงสาวเซ็กซี่ครับเอมิลี่เอสเท็กซ์นะครับก็ได้ไปหม่ำมื้อค่ำสุดหรูที่โรงแรม Chiltern Firehouse นะครับรองท้องก่อนหน้าที่จะมาเมากันต่อนะครับโอ้โหนั่นเลยครับ ก็เป็นค่ำคืนที่ขอท่องราตรีหน่อยนะครับคืนเดียวก็ค่าเสียหายประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนาะนะครับไปเที่ยวร้านเหล้า <laughs> ถ้าถ้าเป็นเรานะครับโอ้โหนั่นเลยครับก็จัดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดบอกเลยสำหรับทางเจมส์ เมดิสัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แล้วก็จูด เบลลิงแฮมนะครับก่อนจะย้ายไปรายงานตัวกับต้นสังกัดก็มีค่าเสียหายกันเล็กน้อยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอันนี้คือการเที่ยวร้านเหล้าของแข้งทีมชาติอังกฤษนะครับแข้งผู้ดีจัดไปให้วัยรุ่น